ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ 11 มกราคม พศ 2564 พบกับผมชวนัย อัครพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ 36 ของเราแล้วนะครับ และเรื่องแรกที่เราจะต้องฝอยกันนะครับ ก็คือการตกลงมาอย่างน่าตะลึงเลยนะครับ ของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot หลังจากที่หลุด 1,900 ไปเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็ทำแนวโน้มขาลงต่อเนื่องเลย คือสร้างจุดต่ำสุดใหม่อยู่เรื่อยๆ อย่างเช้านี้เนี่ยก็ลงไปทะลุ 1820 เล็กๆ น้อยๆด้วยนะฮะ ก่อนจะดีดกลับขึ้นมาเกือบๆ 1830 แล้ว แต่ก็ยังไม่ confirm สัญญาณกลับตัวใดๆเลยนะครับ หรือการสร้างฐานอะไรก็ยังไม่มีการเกิดขึ้นนะครับ ด้านประเด็นข่าวที่เขาฝอยกันไปทั่วนะครับ ก็คือเรื่องของพันธบัตรสหรัฐนะครับที่ยิวปรับเพิ่มสูงขึ้นเนื่องมาจากสถาบันการเงินเนี่ยเขามองว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยน่าจะใช้จ่ายมากขึ้นนะครับ เพื่อเอาเงินมาช่วยเหลือบรรดาธุรกิจหรือเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมานะครับ ค่าเงินดอลลาร์ก็เลยแข็งขึ้นตามมาด้วย ทางฝั่งนักวิเคราะห์อย่างคุณเอ็ดเวิร์ดโมยาจากโออันด้าครับก็มองว่าเนี่ยการที่ทั้งยิวพันธบัตรแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์มันแข็งขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยมันก็ทำให้นักลงทุนพร้อมที่จะขายทองคำเพื่อไปซื้อสินทรัพย์อื่นมากขึ้นนะครับเพราะต้นทุนในการถือทองมันสูงขึ้นนั่นเอง ทางออโรราเราเช้านี้นะครับแนะนำว่ารอให้เกิดการตั้งฐานของราคาก่อนดีกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากลุ้นนะเราก็มีแนวรับไว้ที่ 1825 ถึง 1820 และแนวต้านอยู่ที่ 1850 ถึง 1860 ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ